การต่อสู้ระหว่าง2ยักษ์ใหญ่ในวงการเช่าวิดีโอระหว่าง Blockbuster ร้านเช่าวิดีโอที่มีสาขาทั่วประเทศ กับ Netflix สตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่กล้าเข้ามาท้าทายวิธีการดูหนังแบบเดิมๆ การต่อสู้ของทั้งสองบริษัทจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QWERTY Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะดูหนังที่บ้านได้ เราจะต้องไปเช่าวิดีโอที่ร้าน ซึ่งในสมัยนั้นร้านเช่าวิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆ ที่เจ้าของก็เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมครับ พนักงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่รักหนังแล้วก็ให้คำแนะนำการดูหนังที่ดีได้กับลูกค้า ด้วยแนวคิดที่อยากจะทำให้ร้านวิดีโอทั่วไปดูทันสมัยขึ้นเนี่ยก็ทำให้คุณเดวิดคุกก่อตั้งบริษัท Blockbuster ขึ้นมาในปี 1985 ครับ Blockbuster เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่การนำระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาจัดการสต็อกหนังภายในร้าน ระบบวิเคราะห์ความนิยม ระบบสมาชิก ตลอดถึงการจัดการปรับสินค้าให้มันเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ สิ่งนี้ก็ช่วยให้บรรยากาศภายในร้านเนี่ยดูเป็นมิตรกับลูกค้า แล้วก็ ต้องบอกว่า Blockbuster เนี่ยเมื่อก่อนก็จะถือว่าเป็นสถานที่ที่ครอบครัวชอบที่จะพาลูกๆมาเช่าวิดีโอ แล้วก็เอาไปดูด้วยกันที่บ้านนะครับ Blockbuster ได้รับความนิยมสูงมากในช่วงยุค 90 ครับ ที่ร้าน Blockbuster เนี่ยเป็นร้านเช่าวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วโลก แต่การที่จะไปเช่าหนังที่ร้านเนี่ยมันก็มีปัญหามากมายหลายอย่างตามมาครับ อย่างแรกก็คือการต้องขับรถไปที่ร้านครับ อย่างที่2ก็คือการที่เราต้องเสียเวลาเดินวนร้านเพื่อหาหนังที่อยากดู บางทีไปถึงแล้วหนังดีๆก็ถูกคนอื่นเช่าไปหมด และที่น่าปวดหัวที่สุดก็คือถ้าหากว่าคืนหนังช้าก็จะโดนค่าปรับ ความสำเร็จของ Blockbuster เนี่ยก็เป็นผลมาจากความสามารถในการให้บริการเช่าหนังได้ในราคาที่ถูกมากๆครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อลูกค้าจำเป็นต้องยืมต่ออีกวัน2วันเพื่อที่จะดูหนังให้จบเนี่ย พวกเขาก็ต้องเสียค่าปรับในการคืนหนังล่าช้าอีกประมาณ 30-150 บาทต่อวันขึ้นอยู่กับประเภทหนัง ด้วยกลยุทธ์นี้เองก็ทำให้ตัว Blockbuster เนี่ยเขาเติบโตอย่างรวดเร็วจนเปิดสาขาได้ทั่วโลกกว่า 9,094 สาขา และก็มีพนักงานถึงกว่า 84,300 คนในปี 2004 เลยครับ ถึงแม้ว่า Blockbuster จะมีรายได้จำนวนมากมาจากค่าปรับอะครับ แต่ค่าปรับเหล่านั้นมันก็ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วย และก็ทำให้ลูกค้าหลายคนเกิดความไม่พอใจ ซึ่งจากผลสำรวจในยุคนั้นเนี่ยก็พบว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขารู้สึกว่าค่าปรับของ Blockbuster มันสูงเกินไป และก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นัก นอกจากนี้ลูกค้าบางส่วนก็ยังรู้สึกอีกด้วยว่าตัว Blockbuster ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าเท่าที่ควร ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปในช่วงปี 1997 ที่เมืองซานตาครูซแคลิฟอร์เนียครับ ก็มีชาย2คนที่เจอกันที่ลานจอดรถทุกเช้าเพื่อที่จะเดินไปทำงานด้วยกัน นั่นก็คือคุณลีดแฮสติงและก็มาร์คแลนดอฟครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ธุรกิจ .com กำลังเฟื่องฟูครับ ซึ่งทุกคนต่างก็อยากมีธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเอง แลนดอฟเนี่ยทำงานให้กับบริษัท Pure Atria ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เฮสติงก่อตั้งขึ้นครับ ในตอนนั้นเนี่ย Pure Atria ก็กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาข้อตกลงการควบรวมกิจการกับบริษัทหนึ่งอยู่เฮสติงและแลนดอฟรู้ว่าหลังจากการควบรวมกิจการจบลงเนี่ยเขาทั้งสองก็จะกลายเป็นส่วนเกินของบริษัทใหม่ ดังนั้นทั้งสองคนจึงใช้เวลาช่วงเช้าตอนขับรถไปทำงานเนี่ยคิดค้นหาไอเดียธุรกิจใหม่ๆอยู่เสมอ ระหว่างที่นั่งรถไปทำงานด้วยกันเนี่ยเฮสติงก็พูดกับแลนดอฟว่าเราต้องสร้าง Amazon.com ของอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ซึ่งแลนดอฟก็เสนอไอเดียมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริการส่งแชมพูถึงบ้าน อาหารสุนัขสั่งทำพิเศษ หรือแม้แต่เซิร์ฟบอร์ดทำเอง แต่เฮสติงก็ปฏิเสธทุกอย่างเลยครับ แล้วก็บอกกับแลนดอฟว่ามันไม่มีทางสำเร็จหรอก จนกระทั่งวันหนึ่งแลนดอฟก็เสนอไอเดียให้บริการเช่าหนังทางไปรษณีย์ขึ้นมาครับ ตอนแรกเฮสติงก็คิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ เพราะการส่งวิดีโอเทปทางไปรษณีย์เนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงมาก ยังไม่รวมถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อตัววิดีโอเทปขณะที่จัดส่งด้วย ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเนี่ยก็มีข่าวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ บอกว่ากำลังจะมีการเปิดตัวเกี่ยวกับวิธีการชมภาพยนตร์ภายในบ้านรูปแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือแผ่น DVD นั่นเองครับ DVD เนี่ยมันมีขนาดเล็กและเบาเท่ากับแผ่น CD แต่ความสามารถในการจัดเก็บหนังได้ทั้งเรื่องบวกกับตัวคุณภาพที่สูงกว่าวิดีโอเทป มันก็ทำให้แผ่น DVD เนี่ยมีโอกาสที่จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในการรับชมภาพยนตร์ที่บ้าน ถึงแม้ว่าตัว DVD มันจะดูเป็นโอกาสที่น่าสนใจครับ แต่ทั้งสองก็ยังสงสัยอยู่ครับว่าไอ้แผ่น DVD บางๆเนี่ยมันจะส่งทางไปรษณีย์ได้จริงหรือเปล่า เขาก็เลยทำการทดลองสั่งซื้อแผ่น CD เพลงมาส่งที่บ้านของเฮสติงครับเมื่อทั้งสองเปิดซองจดหมายดูก็ปรากฏว่าแผ่นมันไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขามั่นใจว่าไอเดียนี้มันเป็นไปได้ เฮสติงและแลนดอฟก็เลยเริ่มก่อตั้งบริษัท Netflix ขึ้นมาในปี 1997 ครับ โดยเปิดเป็นบริษัทให้เช่า DVD ทางไปรษณีย์ ซึ่งจุดได้เปรียบของตัว Netflix ก็คือเรื่องของสถานที่ครับ ที่ลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัว DVD เนี่ยมาคืนที่ร้าน เมื่อดูจบก็สามารถส่งคืนกลับมาทางไปรษณีย์ได้แต่ตัวโมเดลธุรกิจนี้มันก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังคุ้นชินกับพฤติกรรมการไปเช่าหนังที่ร้านบล็อกบัสเตอร์ที่มีจำนวนสาขามากกว่าอยู่ดีครับ จนกระทั่งคืนหนึ่งในปี 1999 หลังจากที่ก่อตั้งบริษัท Netflix มาได้ 2 ปีครับ แลนดอฟยืนอยู่หน้าคลังสินค้าที่เต็มไปด้วย DVD นับแสนๆแผ่น แล้วก็พึมพำกับตัวเองว่าทำไมเราต้องเก็บพวกมันไว้ที่นี่ด้วย เฮสติงก็ตอบว่าถ้างั้นเราก็ให้ลูกค้าเก็บ DVD ไว้นานเท่าที่ต้องการเลย เมื่อพวกเขาดูเสร็จเราก็ส่งแผ่นต่อไปให้ แบบนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียค่าปรับล่าช้าอีก นี่คือจุดขายใหม่ของเรา จากบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโมเดลธุรกิจใหม่ให้กับ Netflix ครับ ที่เปลี่ยนจากการเช่า DVD รายวัน เปลี่ยนมาเป็นระบบสมาชิกรายเดือน ลูกค้าสามารถจ่ายค่าสมาชิกแบบเหมาจ่าย แล้วก็สามารถเช่าหนังได้ไม่จำกัดจำนวนไม่มีค่าปรับล่าช้า และเมื่อลูกค้าดูเสร็จก็สามารถส่ง DVD คืนในซองจดหมายเดิม แล้วก็จะได้รับหนังเรื่องใหม่ที่เลือกไว้มาทันที ด้วยโมเดลธุรกิจแบบเหมาจ่ายรายเดือนและไม่มีค่าปรับเนี่ยครับก็ทำให้เป็นคู่แข่งที่เริ่มน่ากลัวขึ้นมาสำหรับ Blockbuster เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวค่าปรับ ไม่ต้องขับรถไปที่ร้าน แถมเลือกหนังได้เยอะกว่า แม้จะต้องรอ 2 วันก็ตาม ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี แล้วก็ธุรกิจของ Netflix ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งฟองสบู่ .com แตก ในช่วงที่ฟองสบู่ .com แตกครับ Netflix มีรายได้เพียงแค่ 5 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ตัว Blockbuster เนี่ยมีรายได้มหาศาลถึง 6,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี Netflix ก็เลยเข้าไปเสนอขายกิจการให้กับ Blockbuster ครับในราคา 50 ล้านเหรียญ แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ซึ่งต่อมาก็พิสูจน์ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่สำหรับ Blockbuster เลยครับ ในช่วงนั้นเนี่ย Blockbuster เนี่ยมี 2 ทางเลือกครับ ทางเลือกแรกก็คือทำเหมือนเดิมต่อไปแล้วหวังว่าโมเดลร้านเช่าจะยังไปต่อได้ ส่วนทางเลือกที่ 2 ก็คือลองทำแบบเดียวกับ Netflix ครับ ก็คือการให้เช่า DVD ทางไปรษณีย์ พอลองฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าตัว Blockbuster ขาดวิสัยทัศน์ แต่ลองจินตนาการดูนะครับว่าเขาใช้เวลาเกือบ 20 ปีสอนคนให้มาเช่าหนังที่ร้านเนี่ย ในขณะที่ตัว Netflix แค่เดินมาแล้วก็บอกว่ามาเช่ากับเราสิ สะดวกกว่าไม่มีค่าปรับ มันก็อาจจะทำให้ตัดสินใจยากขึ้นจริงไหมครับ ปัญหาของ Blockbuster เนี่ยมีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆครับ เรื่องแรกก็คือพวกเขามีภาระหนี้สินมหาศาล เพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นการขนส่งทางไปรษณีย์ทั้งหมดแล้วเนี่ย พวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องปิดหน้าร้านหลายๆร้านลงไปด้วย ส่วนที่ 2 ก็คือพวกเขากลัวว่ามันจะกระทบกับรายได้จากค่าปรับการคืนหนังล่าช้าครับ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 20% ของรายได้ทั้งหมดของบริษัทเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาฟองสบู่ .com และถูกปฏิเสธการซื้อบริษัทเนี่ย แต่ Netflix ก็ต่อสู้เรื่อยๆ จนบริษัทเติบโตขึ้นครับ จนกระทั่งในปี 2002 Netflix ก็มีลูกค้าถึง 600,000 ราย และสามารถนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ ในขณะที่ตัว Blockbuster เนี่ยก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน จึงลองเปลี่ยนบริการส่ง DVD ทางไปรษณีย์ดูบ้าง แต่ก็สายเกินไปแล้วครับ เพราะว่า 2 ปีถัดมา Netflix มีจำนวนสมาชิกไปถึง 2 ล้านคนแล้ว Blockbuster ก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ เขาก็ยังคงทำแคมเปญ No More Late Fees เพื่อต่อสู้กับ Netflix อยู่ดี แต่ก็ดันมีปัญหาครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่มีค่าปรับเนี่ย แต่ถ้าคุณคืนช้ากว่า 8 วัน เขาก็คิดราคาเต็มของหนังเลย ซึ่งตัว Blockbuster เนี่ยก็ถูกลูกค้าฟ้องระนาวกว่า 40 รัฐในอเมริกา สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากก็คือวิธีการคิดของ Netflix ครับ ที่มองเห็นอนาคตของการสตรีมมิ่งตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะถึงแม้ว่าจะเริ่มกลายมาเป็นผู้นำในการให้เช่า DVD ทางไปรษณีย์ที่มีฐานสมาชิกกว่า 2 ล้านคนแล้วเนี่ย แต่พวกเขาก็ไม่ได้หยุดที่โมเดลธุรกิจเดิมครับ แฮสติงเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อในปี 2005 ว่าภาพยนตร์ทางอินเทอร์เน็ตกำลังมา และในอีกไม่ช้ามันจะกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ Netflix ก็เลยลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีสตรีมมิ่งมาตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ YouTube เพิ่งเปิดตัวขึ้นมาด้วย ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อบริษัทครับ Hastings บอกว่าที่ตั้งชื่อ Netflix ก็เพราะว่าพวกเขาวางแผนที่จะเป็นมากกว่าบริการส่ง DVD มาตั้งแต่แรกแล้ว และนั่นก็เป็นจริงในที่สุด ปัจจุบัน Netflix ก็กลายเป็นผู้ให้บริการวิดีโอสตรีมมิ่งระดับโลกไปแล้ว ส่วน Blockbuster นั้นก็มีความพยายามที่จะทำหลายโมเดลธุรกิจมาแข่งกับ Netflix อยู่เหมือนกัน แต่เพราะปัญหาหนี้สิน 1,000 ล้านดอลลาร์ที่มาจากจำนวนสาขาและพนักงานจำนวนมาก ส่งผลให้สุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงไปครับ ในปี 2010 Hastings ถึงกับยอมรับว่าถ้า Blockbuster ไม่มีหนี้แผนต่างๆ อาจจะเอาชนะเขาได้เลยด้วยซ้ำ บทเรียนสำคัญสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่าในโลกธุรกิจเนี่ยมันไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่ได้ตลอดไป ถ้าไม่ยอมปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลง แม้แต่บริษัทขนาดใหญ่อย่าง Blockbuster ก็สามารถล้มได้ในขณะที่บริษัทเล็กๆ อย่าง Netflix ที่กล้าคิด กล้าเปลี่ยนแปลง และมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน กลับเติบโตจนกลายเป็นบริษัทระดับโลกได้ครับ เพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้สอนอะไรเราได้บ้าง ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากชอบเนื้อหาแนวๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำพอดแคสต์ที่ดีต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ